Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วในวันจันทร์นะผมเนี่ยเป็นวันที่ทุกคนก็รู้ดีอยู่ว่าลีกกำลังจะจบในวันนี้แล้วนะทุกคน <laughs> ดังนั้นต้องเร่งเครื่องกันหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เจ้าคาโปซูคัส Gen 2ไปครอบครองนะครับผมนะก็เหลือเวลาอีกน้อยนิดมากแล้วนะผมอ่ะสรุปผลลีกกันก่อนดีกว่านะผม ผมก็อยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่ 72 นะผม มีแต้มอยู่ 1,578 นะผม โอ้ย ผู้รั้งท้ายมีแต้มอยู่ 1,130 นะผม <laughs> นี่ยังห่างกันค่อนข้างพอสมควรนะผม ผู้นำสูงสุดมีแต้มอยู่ 2,465 นะผม เขาก็คงได้แล้วนะ ถ้าพูดกันตรงๆ <laughs> ไอตัวผมนี่ยังต้องฟันฝ่าอีกเยอะนะผม ก็ต้องคอยดูสถานการณ์หน่อยว่าจะเป็นเช่นไรนะผมจริงๆ เมื่อเช้าเนี่ยแต้มผมห่างกันอยู่ 400-500 นะผมไล่ตีจน แทบจะหมดแล้วทุกคนไดโนเสาร์เลียดูดิ <laughs> เรียกว่าเลี่ยมเตียนเลยทีเดียว โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ก็แข็งเหมือนกันนะสำหรับลีกนี้นะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มีแผนในอนาคตว่าจะเอาไปทำไฮบริดได้นะผม <laughs> เรียกว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียวเป็นไฮบริดนกนะ ผมเห็นโมเดลมาแล้วนะผมก็เห็นโมเดลมาเป็นปีแล้วแหละแม่งก็ไม่เข้าสักทีอะตรงนี้อย่าลืมกันนะผมสำหรับ2จดหมายนะ ก็จะแถมทันทีเลยนะ 5,000 JW เลยนะผม <laughs> เรียกว่าสวยโลนจัดๆเลยทีเดียว โอ้โห GM ใจดีแต่เช้า เรียกว่าแจกกระหน่ำเลยทีเดียวอ่ะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นว่างๆนะครับผม เพราะว่าผมต้องเฝ้าดูลีกด้วยก็ไม่ว่างเท่าไหร่นะ ดังนั้น มาตีแพ็คประจำวันกันดีฝ่าเนี่ยผมสำหรับการฟาร์ม RJW แล้วก็ฟาร์มการ์ดนะผมจะเล่นเป็นอะไรดีอะการ์ดทองก่อนดีฝ่าไหมนะผมว่าเล่นการ์ดทองดีฝ่าไหมแล้วว่าอิสเวทเอาไว้ที่หลังดีฝ่ามาเล่นการ์ดทองกันดีฝ่านะ <laughs> เหมือนตั้งใจจะแจกเราหรือเปล่าเนี่ยครับผมในอาการนี้ดังนั้นทุกคนก็อย่าลืมนะผมมาเข้ามาตีการ์ดทองกันด้วย เราก็จะได้การ์ดทองง่ายๆนะสำหรับผู้เล่นใหม่สำคัญมากเลยนะสำหรับผมก็สำคัญนะเพราะว่าการ์ดทองทั้งหลายเนี่ยเอาไปทำไฮบริดได้ทุกตัวเลยนะผมส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ เราจะต้องเอาตัวที่มันแบบว่า ต้องแข็งแกร่งหน่อยวะนะทุกคนนะผมจะเอาคาโปสุคัสไปก็แล้วกันนะผมเพราะว่าไหนๆก็ลีกนี้ก็ลีกคาโปนะ <laughs> แล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเคแล้วก็เราต้องมีน้ำที่ล้มได้ทุกตัวเลยนะผมน้ำที่ล้มได้ทุกตัวก็น่าจะเป็นไมโครโปซอรัสนะผมไปลุยกันดีฝ่านะผม ก็ไม่รู้ว่ายกต่อๆไปจะตึงเกลียวหรือเปล่าจะหลอกให้เราเข้ามาเล่นหรือไม่นะผม <laughs> ก็มีเปอร์เซ็นต์ว่ะก็มีประเด็นนะทุกคนดังนั้นเก็บ stack ไว้ก่อนโอเค <laughs> แกเอาชนะคาโปฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้เจ้าไพโลแรปเตอร์ชิบหายแล้วเปลี่ยนอิชิตันมาทันที <laughs> แต่โจมตีหนึ่งก็ยังล้มฉันไม่ได้อ้าวอย่างนี้ก็ได้ดิอย่างนี้ก็ได้เลยอะเด้มาน้ำปะทะน้ำหน่อยเป็นไงล่ะ <laughs> ดูซิว่ามันจะฟิตแล้วตายไหมมีประเด็นมาก โจมตีสามไม่ตายนะผม เรียกว่าเจ็บจุกแต่ก็ทำได้แค่นี้เองโอเคเราส่วนมันตายนะแต่ว่าไม่เอาดีฝ่านะผมเพราะว่าเราจะหมด stack นะแล้วเราจะเล่นยากนะผมดังนั้นเก็บ stack ไว้ดีฝ่า <laughs> เห็นไหมล่ะ แกชักจะขยาดฉันละสิท่า เอ้ยมีแค่5เองทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโอ้6ว่ะไม่ใช่5 <laughs> ชิบหายแล้วตายแง่แก่เลย โจมตี6ตายสิครับคาโป โดนกัดขย้ำ 2-3 ทีแต่ว่าก็ถือว่าเป็นประการเหล็กที่ดีให้เพื่อนนะผมทำให้เพื่อนเจิดจรัสเรียกว่าใส ยังไงอะฉายแสงดาวกันเลยทีเดียวโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วก็ป้องกัน1ดู damage อุ้ย300เองอะโอ้โหป้องกัน1ป้องกัน2ดีฝ่าเผื่อสวนไม่ได้ว่ะ <laughs> นกอ้วนยังไงเราก็เป็นไฮบริดนะตายซะนี่นะเรียบร้อย ต้องโชว์ฟาร์มเป็นไฮบริดให้เราพวกการ์ดอื่นๆได้เห็นหน่อยว่าฟาร์มเก่งกาจมันมีขนาดไหนอ่ะแล้ว <laughs> มึงไม่โจมตีด้วยอ่ะบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวเก็บ stack ให้เพื่อนดีกว่าจะได้เล่นง่ายๆนะผมไม่ต้องไปสนใจมันว่ามันจะทำอะไรนะผม <laughs> ถ้าเกิดว่าไมโครฉันออกมาแล้วก็ฉันโค่นพวกแกได้อย่างง่ายดายอยู่แล้วดังนั้นไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้นโดนกัดเรียบร้อยนกอ้วนไปแล้วนะผม ลงไปนอนกองเห็นไหมบอกแล้วสบายอย่างแน่นอนโจมตี1โจมตี2เพื่อนทำมาไว้ให้ดีนะผมป้องกัน1ป้องกัน2เดี๋ยวขอใช้ไม้ตายสูงสุดซะหน่อยไม่ได้ความเจ็บแค้นมันมีไม่นะลงไปนอนกองเลยนะผมโหดจัดรัสเซียสุดๆ <laughs> มา มี4ใช่ไหมแกจะทำอะไรล่ะไม่ทำนะผมถ้าไม่ทำก็เก็บ stack กลับบ้านไปนอนไป ตายซะอย่าอยู่เลยเจ้าไพโลแรปเตอร์ อ้าวตั้งท่าอย่างดีนะผมงับเข้าให้นี่นะวิ่งเร็วนักใช่ไหมหนีไม่ทันแล้วนะผม 6,200 โลนเลยอะเรียกว่าอโรนเลยทีเดียว ชนะไปแล้วนะผมมีแต้ม ได้ดีใน50เนี่ยเดี๋ยวจำตัวอ่ะโอเว่นไปจัดการหน่อยปามผู้คนหน่อยดิ <laughs> อ่ะมาต่อกันดีฝ่านะครับผมก็ผ่านไป1ยกโดยดีโอ้ยนึกแล้ว มึงหลอกกูปะเนี่ย <laughs> แล้วการ์ดเราก็ให้มันได้อย่างงี้สิเฮ้ยแต่สู้ได้เชื่อดิไม่เท่าไหร่หรอกประมาณนี้เราก็สู้ได้แล้ว แล้วตาต่อไปมันจะแข่งกว่านี้ <laughs> มีเศษ เดี๋ยวผมจะต้องหาตัวที่แบบว่าพอที่จะดูดีกับมันหน่อย ผมจะเอาเวโรซีแรปเตอร์ gen 2ไปก็แล้วกันนะผมแล้วก็เอาน้ำไปตัวหนึ่งแล้วก็เราต้องมีพืชสักตัวหนึ่งนะพืชที่แข็งแกร่งว่ะเราต้องมีพืชที่แข็งแกร่งว่ะโอเค แค่นี้ก็น่าจะไหวแล้วนะผมไปลุยกันดีฝ่า ถ้าไม่ชนะก็มาเปลี่ยนเลือกใหม่ก็แล้วกัน <laughs> เรื่องมีแค่นี้แหละโอเค เราไม่แพ้ตัวไหนนะดังนั้นใครจะโจมตีเราก็ไม่ตายนะผมเรียกว่าอมตะสุดๆเลยสำหรับเวโรซีแรปเตอร์ gen 2พูดเป็นฝันกำลังใจตัวเองก่อนไม่ใช่อะไร <laughs> โอ้ย599เลยทีเดียวนี่แม่งเลหลังมาเลยเอาอย่างนี้ก็ได้เด้ป้องกัน1ป้องกัน2เหลือ1นะผมโอเคอ้าวเฮ้ยป้องกันไปแล้วอ่ะ <laughs> ความได้เปรียบไม่มีแล้วสินะเดี๋ยวฉันจะกระโจนใส่แกให้แกตายเลยเอา ตายแล้ว อาการออกอาการที่จะแพ้ออก <laughs> อาการที่จะแพ้ออกมีวิธีชนะอยู่นะผมทางนี้นะผมมา <laughs> เดี๋ยวฉันจะชนะแกให้ดู จะบอกให้มีแค่3นะผมโอเค โจมตี3ไหมไม่โจมตีด้วยอ่ะอย่างนี้ก็สวยอะเด้1 2 3 4 5นะผม อ่ะในจังหวะที่มันมี stack เยอะนะผมก็ stack เยอะเหมือนกันเราจะป้องกัน5นะผมแต่ว่ามันใช้ stack ไปหมดแล้วอะ <laughs> โจมตี4อย่างนี้ก็เสร็จเราเนี่ย บอกแล้วดวงแข็งจะจัดสักมหาอุดมานะผมเรียกว่า โจมตีไม่เข้าเลยทีเดียว <laughs> เมืองตายอย่าอยู่เลยโจมตี1โจมตี2โอ้โหโจมตียัน3เลยว่าคัด damage มาเยอะแล้วนะก็ยังต้อง3เลยเหรอเนี่ย กระทืบมันไม่กระทืบด้วยเอาหัวฟาดนะผมโอเค โอ้ย อันนี้คงกระทืบมันไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเข่ามันจะทิ่มขาแล้ว <laughs> มีประเด็นเอาแล้วโดนก็ให้ไปล้อมันนะผม ลงไปนอนกอง แต่ว่าเราจัดรูปขบวนสวยนะ เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวไงเมื่อเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวงี้โอ้โห stack แบบ ครบครันนะครบครันเรียกว่าใส่ออกอาวุธให้สุดอ่ะมีเท่าไหร่ปล่อยให้สุดอ่ะ ไม่แน่หัวฉันแข็งกว่าหัวแก <laughs> ถึงแกจะหัวจะมีเขาก็ตามแต่หัวฉันแข็งกว่ามาตะกี้แกหนีฉันไปใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะตามไล่ล่าแกหายแล้วไล่ล่าตายด้วย <laughs> ตายไปเลยกุลาจังให้มันได้อย่างนี้ดิมา นี่มันโอ้โหคู่แรกเลยไม่ใช่เหรอฮะมันเป็นคู่สุดท้ายเนี่ยดังนั้นต้องแบบว่าไม่ตายปิดฉากซะหน่อยไม่ได้เลยใครจะมาดูถูกแรปเตอร์กูไม่ได้ <laughs> นี่แน่เรียบร้อย กล้าวิ่งหนีแรปเตอร์กูได้ยังไงตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> แรนได้50นะแจ๋วแจ่มสุดๆทีต่อไปโอ้ยไฮบริดทั้งนั้นเลยอะไรวะเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งแข็งจะจัด เหมือนมันแกล้งเหมือนกันนะทีแรกโอ้โหมันแกล้งแบบให้เราแบบยั่วน้ำลายให้เราเข้ามาตีหรือเปล่ามีประเด็น600เลยนะ600นี่สงสัยจะต้องเอาตัวเต็งแล้ววะพี่ยบอะมา เล่นกับมันซะหน่อยเอาพี่ยบนะผมแล้วก็ต้องมีนกสักตัวหนึ่งที่แบบ วิผมไม่มีนกเลยอะเท่านี้อ่ะ500นะผมโอเคแล้วก็วิแข็งแกร่งเกินไปว่านกตัวนี้ ผมว่ามันจะแข็งแกร่งเกินไปนะเฮ้ยได้ดิเชื่อดิเนี่ยสุดจัดแล้ว แล้วก็เราต้องมีน้ำสักตัวหนึ่ง อุ้ยน้ำเรา ก็ค่อนข้างเยอะนะแถวนี้ตัวนี้200สู้ไม่ได้เนี่ย <laughs> ตัวนี้500รับ damage ได้ทีหนึ่งโอเค เฮ้ยรับได้2ทีเลยนะไม่ใช่ทีหนึ่ง แจ๋ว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 โอเคน้ำไม่มีแล้ว <laughs> ไปลุยกันดีกว่านะผม ไม่รู้คิดผิดคิดถูกหรือเปล่านะผมแต่ว่าโอ้ยทำอะไรเราไม่ได้หรอกก็เราแข็งแกร่งอยู่แล้วมันบรรดาไฮบริดทั้งนั้นเลยแม่งโหดเหี้ยมอำมหิตทั้งนั้นเลยแต่ว่าไม่สามารถผ่านพี่ยบไปได้ง่ายๆหรอกเชื่อดิ <laughs> ตัวหนาจัดพี่ยบเนี่ย พูดเลย เรียกว่าตัวเท่าฝั่งนู้นเลยเอ้ยเราใหญ่ฝ่าหน่อยนึงเราใหญ่ฝ่าหน่อยนึงหัวเราสวยฝ่าไอ้นี่หัวกลม <laughs> หัวกลมแล้วหัวแหลม ป้องกัน1แล้วเหลือไว้2มาเซ <laughs> แต่แกโจมตี2แล้วก็โอ้ยโจมตี1นะผม ก็ยังสบายอ่ะ ตาหน้ามันจะ มี4นะเราจะป้องกันเราจะไม่ให้พี่ยบตายเพราะพี่ยบเป็นพระเอก1 2 3แล้วเราก็เหลือไว้2เหมือนเดิม นั่นเอาแต่ <laughs> พี่ยบต้องไม่ตายอย่างแน่นอนเป็นพระเอกในวันนี้ ไม่โจมตีนะครับผมตายแล้วพี่ยบ ต้องเสียสละแล้วว่าเป็นพระเอกไม่ได้แล้วพี่ยบเพราะมันไม่โจมตีใดๆทั้งนั้นว่ะมันกลัวเกรงอานุภาพความแข็งแกร่งของพี่ยบนะผมเก็บ stack ได้7เลยอ่ะโหดจัดไปแล้วโจมตี6เหลือ1อีก พี่ยบโดนกัดเอื้อไปเลย 4,100 ให้มันได้อย่างงี้ดิก็จะโชว์พี่ยบซะหน่อยมันไม่กล้าโจมตีนะผม จำไว้มันเหลือ1นะผมโจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายเลยอ่ะโอ้โหยังเหลือ1อีก อย่างนี้ถ้าป้องกันดีๆนี่ก็ไม่เอาดีป่ะเอาตัวหลังโชว์ดีกว่ามันง่ายฝ่าเนี่ยผม <laughs> ไม่ต้องไปนั่งเก่งด้วยนี่นะเรียบร้อย 3,300 เก็บ stack ไว้ตรงนี้ว่ะ มันอันตรายมากเลยทีเดียว <laughs> เก็บ stack ไว้จัดๆดูที่มันโจมตีเท่าไหร่ โจมตี4เหลือ1อีกโอ้โหใช้สูตร1ครับผม ใช้สูตรซีอิ๊วนั่นเอง แต่ก็เท่านั้นล่ะ <laughs> แกจะเหลือเท่าไหร่ฉันก็ไม่กลัวแกอยู่แล้ว โจมตี1แล้วก็โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วก็500เรารับได้2ทีนะดังนั้นเราต้องป้องกัน1 2 3นะผม500เท่าไหร่ดูดิอุ้ยสบายยังไงก็ไม่ถึง900สุดอะเรียกว่าสุดจัดอะนี่นะตายซะมันไม่มี stack ไปข้างหลังแล้วด้วย <laughs> แกใช่ไหมที่หนีไป แกนี่มันหนีฉันตลอดไม่รู้จะหนีทำไมโจมตีหนึ่งแต่ว่าผมก็ชนะแล้วนะผม เลยไม่ได้ใช้ไม่ตายเลยเพราะว่ามันใช้สูตรหนึ่งนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรอะยังไงก็ชนะอยู่ดิตายซะงับ 4,800สบาย ไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> ก็ผ่านไปได้ดีได้อีก50 DNA นะผมมายกสุดท้ายกับการรับการ์ดทองนะผม <laughs> ก็แข่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห3ท่าสมบูรณ์เลยทีเดียวสงสัยต้องเอาจริงกันซะหน่อย ธาตุน้ำอุ้ยเราไม่มีนกที่แบบ อำมหิตแล้วว่าหมดแล้วเนี่ยนกเนี่ย เฮ้ยเรามีอำมหิตอยู่นะนี่ไงนี่ไงมีต้อง 1,500 เนี่ยเลือดโอเคก็พอได้อยู่นะแล้วก็อยู่เล็กไปดีกว่าโอเคกะขย้ำให้เละ <laughs> กะขย้ำให้เละแล้วเราต้องมีน้ำ ไม่มีแล้วว่ะเราไม่มีน้ำเราไม่มีน้ำตัวโหดแล้วว่ะ เรามีแต่ไดโนนิคัสอ่ะทีนี้ เดี๋ยวผมหาน้ำที่มันจะโหดกว่านี้นะมีไหม ไม่มีแล้วว่ามีไดโนดีคัตเท่านั้นที่จะโหด ตัวนี้700ไม่ไหวนะผม <laughs> อ่ะโอเคมาไดโนนีคัตก็ไดโนนีคัตได้แหละลุย มา <laughs> ยังไงก็ไม่ตายง่ายๆเราฟังเรา ดูตัวล่างดิโอ้โหเลเวล300ฝ่าเลยนะแต่ว่าเท่านั้นแหละเก็บเอาไว้นะผมเพราะว่าเรามีเลือดต้อง 1,500 <laughs> แกยังล้มฉันภายใน stack 2 stack ไม่ได้หรอกจะบอกให้เปลี่ยนตัวแน่นอนมี800นะผม เขาก็ไม่กล้าโจมเราอ่ะโอ้โหจิตใจด้านชาจริงๆไม่มีน้ำใจต่อกันเลยไม่มอบ stack ให้เรามั้งเลย <laughs> มาอุ้ยแต่มันใช้ stack ไปแล้วนะมันเหลือแค่2อ้าวโจมตี2นี่โอกาสมาแล้วนะผม หมด stack ไปแล้วสินะ ถ้าฉันเปลี่ยนตัวไปฉันจะล้มแกอุ้ยใช้เยอะเหมือนกันในเนี้ยใช้ stack ทั้งหมดเลย <laughs> ไม่เอาดีกว่าป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน1ตาหน้ามันมี3โอเค ยอมรับสักทีนึงนะครับผม ดูซิว่ามันจะมอบให้เราไหมโจมตี1เหลือ2เองโอ้โหบ้าที่สุดเลยเดียว มี6แล้วนะ ป้องกันยังไงดีถึงจะอยู่วะ <laughs> ถ้ามันเก็บไว้หมดเราก็เน่านะผม คิดจัดๆนะเนี่ย ผม ชนะดิต้องสู้ได้เชื่อดิโอเคเก็บไว้หมดเลยนะผม โอ้ป้องกัน2อ่ะโดย <laughs> ลูกนี้เราไอ้นี่ดีกว่ามันโจมตี4แน่ๆโจมตี4จริงด้วยลูกนี้ป้องกัน3ดีกว่า ตายไปเลยนะผม แต่แม่งกูว่าเรามีทีเร็กสุดยอดความเก่งแก่แต่มันไม่มี stack แล้วไงอะไรมันก็ง่ายโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วก็ตัวนี้เราตายแน่ๆนะผมโอ้ใช้ลมเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าอุ้ยเท่านั้นแหละสู้ได้เชื่อเด้เอาป้องกัน1ไว้ด้วยเผื่อจะรอด <laughs> เงียบแต่ไม่รอดแน่นอนนะผมสำหรับ T-Rex Gen 2นะเพราะว่าดูดิ โอ้โหพี่คุราจังมีต้อง700เลย <laughs> เยอะเกินไปละมา นี่มันเอาการ์ดแบบว่า common กับการ์ด rare มาหลอกเรานะผมแต่เลเวลมันดูดิ <laughs> เลเวลแบบมากมายถล่มทลายแต่มันไม่มี stack แล้วนะผมดังนั้นไม่ยากโจมตี1 2 3 4สบาย ตัวนี้เรารับได้จัดๆเลยนะเราจะป้องกัน1ก็พอโอเค <laughs> วันเดี๋ยวฉันจะขยี้แกนี่นะไปแล้วไอ้ตัวเจ้าปัญหาทีนี้หมดปัญหาเลยนะผมเรียกว่าทางโล่งโปร่งสบาย ชัดๆอ่ะไอ้เนี้ยเฮ้ยโจมตี2ด้วยอ่ะจิตใจมันเยอะมั่นในการโจมตีไม่ยอมแพ้ง่ายๆแต่ว่าแกก็ต้องแพ้ซะแล้วแหละ สู้ไดโนนี่คัดของฉันไม่ได้หรอกตายหมดแหละไม่เหลือหรอกวันนี้ไม่นะ งำเรียบร้อย 6,400 นะผมอู้สุดจัดจริงๆตัวนี้ <laughs> ไม่คิดว่าไดโนนีคัตจะชนะได้แต่ก็ชนะไปแล้วนะผมมาแล้วการ์ดทอง <laughs> ได้นกแน่ๆแหลมเฟี้ยวมาเลยสแคปชัวร์ สแคปวู้ แวน JW อีก 650 นะผม โอ้โห เติมจัดๆเลยทีเดียว ก็ใกล้แล้วนะผมที่ผมจะเปิด 10 ใบนะ <laughs> แล้วมาดูกันนะว่า 10 ใบของผมนั้น ผมจะได้ตัวอะไรมั่งนะครับผม แล้วก็จะได้การ์ดเกลือหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่เกลือ ไม่มีเกลือนะผม เพราะว่าก็ legend ระดับ 3 หมดต่อให้มันจะเป็น สัตว์โลกล้านปีหรือเป็นสัตว์น้ำก็ใช้ได้ดีนะผม เรียกว่า OP กันเลยทุกแพ็คที่เราจะตีนะผม โอเค แล้วก็ให้อาหารหน่อยกันแล้วกัน อ่ะตัวนี้ผมก็ยังไม่มีเลเวล 40 นะทำไมถึงยังไม่มีเลเวล 40 ก็เพราะว่าเอาไปทำการในนี่ แลกในเรือ trade นะผมก็เลยยังไม่มี <laughs> เรียกว่าต้องสร้างใหม่เลยทีเดียวอ่ะพอดีฝ่านะสำหรับวันนี้นะ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ และอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคน ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม see you again ทุกคน แฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ